งามบ่พี่น้อง สุด แม่ยาบอกว่าคือบ่เห็นใส่สุดที่ว่าซื้อให้ของขวัญวันเกิดจักเทื่อมื้อนี้ก็เลยใส่ไปหาเลางามบ่พี่น้องสุด ไอ้มัก มัก มาอีกแล้ว
Hey Max.
เฮ้ย you จะกินทุกวันไม่ได้นะขนมเนี่ยไม่มีเงินซื้อให้นะ ฮะ
Max กินขนมแล้ว
เออ กินแล้ววันนี้กินแล้ว สวยไหมคะชุด ไปพี่น้องไปเยี่ยมแม่ยาวันนี้วันหยุด ไป โอเค
To the cow.
Yeah.
But if you walk there a bit, you can take a good picture.
ไปพี่น้องไปหาหมูหาหมูพามาอันนั้น หายางเหลนไว้สละอืม เขาเลี้ยงเพื่อเฮ็ดฟาร์มนม เพื่อเฮ็ดนมเฮ็ดชีสเนาะอันนี้ they they bring milk for make a cheese, right?
Mm-hmm.
And milk
Yeah, cheese and milk. Milk, butter and cheese.
milk อ่า
And yogurt they make from cow milk.
อ่าฮะ
No.
You can take my video ไหมอาจจะทำแบบนี้อ่ะแน่เห็นไหมนะ
ทำ ไอ้ทำแบบนี้
Careful, hè?
จักกระปูอะปิจักกระปู ไม่ตกใจเลย
ไม่ตกใจ
เนี่ยไม่ตกใจ เฮ้ย
Nee.
เฮ้ย ไม่ตกใจ
They're not interested at all.
เนี่ยนี่ interesting นี่ he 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 โอ้ไม่ใช่ she ดิ
She.
she มีนม
All she.
เอ๊ะอ๋ออ๋อ look at me
Yeah.
เนี่ย เห็นไหม
Uh-huh.
อ๋อ look at me ไอ้สวย ไอ้เป็นสวยอ๋อ look at me
I think they not think that. Hmm. Okay. You want more?
คือบักท่านไหมพี่น้อง รสชาติก็คือบักท่านเลยหน่วยหน่อยๆคือบักท่านหน่อยๆบ้านเฮาเลย
Hmm.
อืมไอ้นั่นน่ะไม่ซี
Hey.
อืม มันแสบไปเด้ผัวข่อยบ่ให้กินแหม ผัวข่อยว่ามันเป็นโพเสียน <laughs> มัน almost same บักทันบ้าน จริง ๆ นะฮันนี่ yeah มัน almost yeah I think มันอร่อยนะ
Yeah. You want a bit?
มันมันคือบักท่านนี่พี่น้อง เออหน่วยหน่อยๆไหม คืออีหลีข่อยบ่ได้เว้าเล่นได้แต่ว่าผัวข่อยบอกว่ามันกินบ่ได้แต่ข่อยบอกว่ามันคือบักท่านนะ อืม
Wait. A little bit.
ขี้เข้าไปเกลือไง
No.
นี่เจ้าเมืองติล่ะ คือบักท่านบ่ล่ะ เมือง มาหาพาไปหาหมอแต่เช้าจ้ะพี่น้อง อืม แต่ว่าข่อยบ่ได้ไปนำดอกเพราะว่าโรงหมอเขาบ่ให้คนไปหลายก็ข่อยก็ท่าอยู่เรือนจ้ะ อืม นี่ล่ะเนาะ
จัดการเองเหรอพี่น้องเลย น้ำพอนะอะไร บ่มีคนอยู่เงินข่อยก็จัดเองนะพี่น้องเลย เออ
กินหยังก็กินหวานได้ข่อยก็ได้ เราก็ เที่ยวนี้เราป่วยคักพี่น้องเลยแม่ย่าข่อย โอ้ย ป่วยเราเราก็ เราบ่อยากฮอดสิเราบางเทื่อเราก็คิดว่าเราบ่อยากอยู่ล่ะ เราอยากไปแหละเพราะว่าเราเมื่อยแล้วเราก็ เฮ็ดหยังบ่ได้คือแต่กี้แต่ก่อนนะจ้ะ เราก็คือแบบ เหมือนกับว่า คือบางคนก็แนะนำว่าให้เอาพยาบาลมาเมือง มามาอิหยังสิแต่ว่าข่อยก็บ่ฮู้ดอกเนาะข่อยก็อาจ อิหยังเขาบ่ได้ดอกเพราะเขาก็ลูกสามคนข่อยก็แค่ลูกสะใภ้ข่อยก็แค่มากับผัวอันนั้นอันนี้ล่ะจ้ะ อืม ก็เบิ่งเอามื้อนี้ก็เอาเหี่ยวไปตรวจ เรากิน เรากินยา เอ่อก็บ่ค่อยตรงตามหมอบอกดอกพี่น้องมันคือว่าเนาะมันบ่คือบ้านเฮาแหม อันประเพณีเขา เข้าเจอเขาที่แบบพ่อแม่ป่วยผู้เฒ่าแบบ อยู่ผู้เดียวจั่งซี้แหม ผู้ลางคนก็บอกให้มาอยู่นำมันมันอยู่บ่ได้เดะพี่น้องเออ คือ บางเทื่อแม่ย่าข่อยเลาเมื่อยสิเลาก็อยากความเป็นส่วนตัวเลาอยากพักผ่อนตามอัธยาศัยเลา เลาก็บางเทื่อนั่งคุยคุยอยู่สิเลาก็ถามว่าพวกเธอสิเมือยังจั่งซี้เดะบางเทื่อน่ะ ยะคือยามเลาป่วยอะเลาเป็นจั่งซี้แต่คันยามเลาบ่ป่วยน่ะเลามักอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าบ่แม่นว่าให้มานอนมาหยังแต่ว่าให้อยู่โดนโดน เออ พี่น้อง ก็อยู่ผู้เดียวยังว่าข้อยก็งึดหลายผู้เฒ่าแปดสิบหกป่วยอยู่ผู้เดียวจักอยู่จั่งใดแต่ว่าลูกมาดูมาซุมื้อแต่ละคนลูกสามคนนี่สิเปลี่ยนกันมาผลัดกันมาทุกวัน เพียงแต่ว่าบ่ได้นอนค้างคืน อืม คือสิเข้ามาสามสี่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้วแต่ไผสะดวกจั่งซี้นะ ก็สิเปลี่ยนกันเข้ามาซุมื้อซุมื้อซุมื้อ จ้ะพี่น้องอืม เพราะว่า ขนาดเราเฮ็ดตารางกินยาไว้ได้เราก็ยังหลงยาแก้อักเสบมันต้องกินตรงเวลา ถ้ากินบ่ตรงเวลามันสิ เอิ้นได้ล่ะมันสิแบบ เนาะยามันก็สิออกฤทธิ์บ่เต็มที่มันสิดื้อยาประมาณนั้นอืม อยู่ผู้เดียวเรือนสามชั้น อืม รวมห้องใต้หลังคา อยู่จั่งใดโอ้ยพี่น้องไม่ค่อยงึดกับประเพณีคนดัตช์ คนยุโรปคนเมืองนอกพ่อแม่อยู่ไปติเฒ่าแต่บางเรือนบาง เห็นข้อยก็เห็นเขาอยู่กับพ่อกับแม่อยู่เดะ เออ แต่คือว่าแบบว่าแต่ว่าอยู่นี่ผู้ใดเฒ่าเขาก็ไปอยู่เรือนคนเฒ่าแล้วแต่ผู้ใดอยากอยู่แต่แม่ย่าข้อยเลาคือสิบ่อยากไปอยู่เรือนคนเฒ่าข้อยคิดว่านะ ในความรู้สึกเราเราคือสิแบบ คันใดไปอยู่หั้นน่ะให้กูฉีดยาแล้วก็ไปดีกว่าจั่งซี้อืมข้อยคิดจั่งซี้นะ คือเราเรามักอยู่แบบส่วนตัว private ของเราเรือนหลังมีมีสวนมีหยังนั่งเบิ่งนกเบิ่งหยัง อ่ามากินอันนี้เราเราก็ม่วนแมวก็มาหาขอกินขออยากเพราะเราเลี้ยงแมวสองตัวมันก็ตายทั้งสองตัวแล้วก็บ่ได้เลี้ยงหยังอีกแล้วเนาะ เออ สิล่ะพี่น้อง แม่ย่าฝรั่งกับแม่ย่า ประเพณีไทยมันก็ต่างกันบางคนก็ว่าคือบ่มาอยู่กับแม่ย่าคือบ่มา มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องมันเฮ็ดแบบว่า เขาบ่ได้พาเฮาเฮ็ดแนวนั้นแหมบางเทื่อบางเทื่อนะข้อยชวนผัวข้อยมานอนผัวข้อยก็บอกว่าแม่ย่าบ่มักดอกแบบว่าเราอยากความเป็นส่วนตัวนะถึงเราสิป่วยเราก็ยังมักความเป็นส่วนตัวเด้พี่น้องเราเวลาเราบ่อยากปากบ่อยากบอกกับไผเราก็อยู่ผู้เดียวเราจั่งซี้เออนั่นล่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยแม่ย่าข้อยมา ก็ข้อยก็มาเล่าสู่อาการฟังแต่ว่าข้อยเห็นสีหน้าอาการเลามื้อนี้ก็บ่ค่อยสู้ดีดอกพี่น้องอืม จ่อยลงแบบอย่างคักเลยอ่ะป่วยคักอ่ะรอบนี้ในในรอบที่ ข่อยฮู้จักพ่อใหญ่โรเดอร์ห้าปีรอบนี้คักอีหลี อืม คักอีหลีจัก จักสิไปทางเพิ่นหรือจักสิมาทางเขาก็ถามเมืองกันพี่น้องอืมก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ติดตามและ ในครอบครัวของแอมเทิงสิเป็นครอบครัวทั้งไทยและครอบครัวของ อ่าทั้งผัวที่ว่าอยู่เมืองนอกก็ขอบคุณหลายๆจ้ะเมตตาคุณนางอรหังเมตตาจ้ะ พระพุทธังร่วมจิตพระธรรมังร่วมใจพระสังฆังหลงไหลร่วมใจอิติปิโสนะโมพุทธายะจ้า